สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณเป็นคนโดดเด่น เป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นคนที่ชอบเอ่อเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นะคะ คุณนะคะสื่อสารได้เก่ง ใช้คำพูดได้เก่ง บางคนเป็นนักร้องนักแสดงนะคะ บางคนเอ่อทำงานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ บางคนมีเอ่อความคิดสร้างสรรค์ ใช้คำพูดได้ดี บางคนเป็นนักเขียน บางคนเป็นนักเยียวยาคนอื่นนะคะ หรือคำพูดเนี่ย มักจะทำให้คนอื่นเนี่ย เอ่อได้รับแรงบันดาลใจ ปัจจุบันนี้คุณเองก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางคนอยากมีความรัก บางคนอยากมีงานใหม่ บางคนอยากมีการเปลี่ยนแปลง อยากมีชีวิตที่ดีนะคะ คุณค่อนข้างที่จะตามหาความฝัน เป็นคนที่มีความฝันคนนึงและหนักแน่นในการที่จะทำความฝันนั้นให้เป็นจริง คุณคิดว่าการเดินช้านะคะ ดีกว่าไม่ได้เดิน ค่อยๆตามหาความฝัน ค่อยๆลงมือทำ คุณเชื่อว่ามันประสบความสำเร็จแน่นอน สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไร ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการประสบความสำเร็จ ในเรื่องของชื่อเสียง หรือแม้แต่การที่จะซื้อบ้าน คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใครเรียนอยู่นะคะ เอ่อ เกี่ยวถามเกี่ยวกับเรื่องเรียนจบ จะจบไหมจบแน่นอน บางคนอยากจะสร้างบ้านนะคะ มีโอกาสสร้างได้ไหม มีโอกาสสร้างได้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะ ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ด้วยความสามารถของคุณเอง คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่งและทำอะไรหลายๆอย่างได้ดี ทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วมันก็ดีทุกๆอย่างด้วยซ้ำ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์และมีพรแสวงในคนในตัวตัวคนเดียวอะนะ ในตัวตัวคุณเองอะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วคุณอะถ้าทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะ ตอนเนี้ย ดีมาก อะไรที่ใช้สื่อการสื่อสารต่างๆนะคะ การใช้คำพูดถือว่าดีนะคะ ทีนี้เนี่ย เรามาเจาะในเรื่องของการงานบ้างนะคะ การงานดีนะ คุณจะได้รับเงินก้อนโตจากการทำงาน เอ่อ ลูกคงลูกค้านะคะ เริ่มกลับมา มีคนให้การสนับสนุนคุณนะคะ ถือว่าดวงเด่นในเรื่องของการงานมากๆ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ การใช้จิต การฝึกสมาธินะคะ หรือคุณเป็นคนที่ช่วงนี้คุณจะมีสมาธิ มีเซนส์แรงมากๆ และทำอะไรด้วยสตินะคะ คุณจะทำอะไรรอบคอบมากขึ้นคุณจะรับฟังคนอื่นได้มากขึ้น แล้วก็ดีด้วยนะ บางคนมีการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากการทำงาน บางคนจะมีคนนำเงินมาให้เกี่ยวกับเรื่องการงานสนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณโปรโมทให้คุณ นะคะ คุณเป็นคนที่มีสติอะใจเย็นนะคะ คุณมองข้ามเรื่องอะไรต่างๆไปได้มากมายเลยนะคะ การเงินค่ะ การเงินกำลังรอเงินอะไรอยู่คะ รอเงินคนรักโอนให้หรือเปล่า หรือรอลูกค้าเก่าเงินจากลูกค้าเก่าเงินที่ใครยังไม่โอนมา คุณจะได้เจอแสงสว่างหรือใครเนี่ยตอนแรกมีปัญหาเรื่องการเงิน อยู่ๆจะมีแสงสว่าง อยู่ๆจะมีไอเดียขึ้นมา อยู่ๆจะมีใครให้กู้ให้ยืม คุณค่อนข้างที่จะสู้อะต่อให้คุณจะไม่มีเงิน คุณก็สู้ เพราะว่าคุณมีภาระ คุณมีค่าใช้จ่าย คุณพร้อมที่จะแบกโลกทั้งใบนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะเหงาเหงาหงอยหงอยบ้างในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะบางคนเนี่ยกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับเครียดนะ หาเงินบางคนเนี่ยทำงานยังหามรุ่มหามค่ำเพื่อที่จะได้เงินมานะคะ แต่คุณจะได้แสงสว่าง คุณสู้ไม่ถอยยังไง การเงินของคุณนะคะ จะได้มาแน่นอน แม้ว่าบางทีมันจะช้ามันจะเหนื่อยหน่อย แต่เราว่าคุณได้นะ เรามาดูความรักค่ะความรักมักเจอคนที่เด็กกว่า หรือคุณมักจะมองข้ามความเป็นตัวของตัวเองนะคะ บางครั้งเวลาคุณมีความรักเนี่ย หรือบางคนเนี่ยจะมีคู่ช้า เพราะว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณอาจจะต้องไปขอพรเกี่ยวกับพระพิฆเนศนะคะ หรือเอ่อขอขมากรรม เพราะคุณน่าจะเป็นคนที่มีคู่ยากมากๆนะคะเนี่ยบางคนถ้าไม่ดีต่อตัวคุณ ไม่ได้ดีต่อชีวิตคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ให้นะ ท่านปัดทิ้งไปหมดเลย คุณเหมือนมีจะมีปมในเรื่องของความคิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือณตอนนี้คุณกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ดี คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณหลอกตัวเองอะค่ะ คุณหลอกตัวเองอยู่กับความสัมพันธ์นี้ คุณไม่มีความสุข หรือคุณน่ะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาจนลืมมองข้ามความเป็นตัวเอง บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงแบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้น อยากจะกลายเป็นคนสวยนะคะ อยากจะกลายเป็นคนมี เอ่อ มีอะไรดีๆ เพราะว่าคุณน่าจะเจอเรื่องราวของความเศร้า บางคนมีรักสามเศร้า บางคนถูกนอกใจนะคะ บางคนถูกทำอะไรลับหลัง ถูกแทงข้างหลังนะคะ เสียใจมากๆ เอ่อ โดยเฉพาะคนมีคู่เนี่ย ก่อนหน้านี้คุณน่าจะถูกทำร้ายเนาะ ไอคนที่ดูเหมือนเด็กหรือเหมือนแบบคนอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยทำร้ายคุณ แต่ถามว่าเขาจะปล่อยให้คุณไปไหม เราว่าไม่นะคะ ความสัมพันธ์ก็เหมือนยังยื้อกันอยู่นะคะ ยื้อกันอยู่เพราะเขาเองก็ไม่อยากยอมปล่อยคุณหรอก แต่คุณเองเนี่ยต้องตัดสินใจว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ดีไหม หรือบางคนเนี่ยจะได้คู่ที่ มีอะไรเหมือนเหมือนกัน ถ้าเป็นสายพระพิฆเนศเหมือนกัน ชอบไหว้พระเหมือนกัน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักอะไรมันทำร้ายคุณให้คุณรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ให้ถอยจากความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษนะ มันจะได้ไม่ทำร้ายคุณมากจนเกินไป เรามาดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดดวงความรักเป็นอย่างไรในเดือนกันยา แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ตกกันเลยทีเดียว เอ๊ะ เป็นยังไงเนาะ คนโสดนี่มีอาถรรพ์หรือเปล่า คุณอยากได้ใครสักคนมาดูแลค่ะ เวลาคุณไปไหนมาไหนตัวคนเดียวมันก็หลงทางเนาะ คุณจะเปิดใจนะ แสดงว่าคุณจะมีการไปท่องเที่ยวหลังจากที่ปิดใจมานาน หรือมีใครบางคนทำให้คุณผิดหวังนะคะ เปิดใจแล้วกำลังจะปิดใจก็มี คุณอาจจะรู้อยากอยู่คนเดียว เจอรักมักจะเจอแต่คนที่มีเจ้าของ หรือเวลาคุณรักใครคุณจะติดคนคนนั้นมาก คุณเบื่อหน่าย คุณไม่อยากรับความรู้สึกแบบนั้นนะคะ อาจจะตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียว แต่ก็ มัน มันไม่สามารถจะทิ้งคนคนนั้นได้ แสดงว่าคุณมีคนในใจอยู่เนาะ คนโสด หรือจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลดบล็อกหัวใจอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ยังไม่ราบรื่นนะคะ มันยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณคาดคิดเท่าไหร่ในเดือนนี้ เพราะว่าใจคุณน่ะมันยังมีคนคนเดิมอยู่นะคะ หรือคุณอาจจะแบบ ปลีกวิเวกไม่พร้อมที่จะมีความรักไม่เปิดใจให้ใครเลยอยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้นะคะ มันจะเป็นอาการประมาณนั้น เรามาดูซิว่าสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนสุขภาพจะได้การรับรักการรักษานะ ถ้าคุณป่วยอยู่นะคะ ร่างกายเป็นร้อนในไหม ปวดข้างในร้อนข้างในนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับสายตาเนาะ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับสายตา เป็นอะไรเกี่ยวกับระบบภายใน หรือนะคะ บางคนจะเจอแพทย์ เจอหมอที่ถูกนะคะ เอ่อ หรือคุณจะไป จะต้องไปตรวจอะไรมากขึ้นในร่างกายนะ แต่เราก็ยังไม่ได้เจออะไรที่มันรุนแรงนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นด้วยซ้ำ ถ้าภายในคุณมีความสุขนะคะ ร่างสุขภาพร่างกาย เอ่อ คุณก็จะแข็งแรงตามไปด้วยนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย